เคยสงสัยไหมครับว่า อะตอมแต่ละอะตอมที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ เราเรียนกันมาว่า ร่างกายเรามีคาร์บอน มีออกซิเจน หรือแม้กระทั่งเหล็กในเลือด แต่ว่าต้นกำเนิดจริง ๆ ของธาตุพวกนี้มันอยู่ที่ไหน วันนี้เราจะลองเดินทางตามรอยเรื่องนี้กันครับ ย้อนกลับไปไกลมากๆ ผ่านการสำรวจดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จัก ดาวที่มีชื่อว่า UY Scuti ก่อนอื่นเลยนะ อยากชวนให้ลองปรับมุมมองกันสักนิดหนึ่ง ลองนึกภาพตามนะครับว่า เรากำลังลอยตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ออกจากห้องที่เราอยู่ตอนนี้ ผ่านหลังคา ผ่านก้อนเมฆ จนทะลุชั้นบรรยากาศออกไปในอวกาศ พอมองกลับมา โลกทั้งใบที่เราเรียกว่าบ้าน มันกลายเป็นแค่ลูกแก้วสีน้ำเงินเล็ก ๆ ที่ลอยอยู่อย่างเงียบๆ เส้นผ่านศูนย์กลางแค่หมื่นกว่ากิโลเมตรเอง ซึ่งถ้าเทียบกับสเกลของจักรวาลแล้ว เล็กมากจริง ๆ
ใช่ค่ะ และการที่เราจะไปคุยเรื่อง UY Scuti วันนี้ มันไม่ใช่แค่การไปทัวร์ดูของใหญ่ยักษ์ในอวกาศนะคะ แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจ จะเรียกว่าโรงงานที่ผลิตส่วนประกอบของชีวิตขึ้นมา เพราะว่าวัฏจักรของดาวฤกษ์โดยเฉพาะดาวมวลมากอย่าง UY Scuti นี่แหละค่ะ คือคำตอบของคำถามที่ว่าธาตุต่างๆ ที่ประกอบเป็นโลก เป็นตัวเรา มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องราวของดาวที่อยู่ห่างไป 9,500 ปีแสงดวงนี้ มันเลยเป็นเรื่องของเราเองอย่างน่าประหลาดใจมาก
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลย ประเด็นแรกที่เห็นแล้วต้องแบบขยี้ตาเลย คือเรื่องขนาดของมัน UY Scuti นี่มันใหญ่แค่ไหนกันแน่ครับ ในข้อมูลที่ผมเห็นนี่คือตัวเลขมันดูเหลือเชื่อมาก เขาบอกว่ารัศมีของมันอาจจะใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 1,700 เท่า นี่มันเป็นไปได้จริงๆเหรอครับ
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ และใช่ค่ะ นั่นคือค่าประมาณการที่ดีที่สุดที่เรามีตอนนี้ คือคำว่าใหญ่อาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำไป การเปรียบเทียบที่ดีที่สุดเพื่อให้เห็นภาพความมหึมาของมันนะคะ ก็คือการลองยกมันมาวางไว้ในใจกลางระบบสุริยะของเรา แทนที่ดวงอาทิตย์ไปเลย
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
หายนะเลยล่ะค่ะ คือขอบของดาว UY Scuti เนี่ย มันจะขยายออกไปไกลมาก กลืนดาวพุธ
อือหือ
กลืนดาวศุกร์ กลืนโลกของเรา
ครับ
แล้วก็กลืนดาวอังคารเข้าไปแบบสบายๆเลย ยังไม่พอนะคะ มันจะขยายออกไปไกล เกินวงโคจรของดาวพฤหัสไปอีก
ดาวพฤหัสเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วขอบของมันอาจจะไปแตะๆวงโคจรของดาวเสาร์ด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นั่นหมายความว่าโลกเราไม่ได้แค่โคจรรอบมันนะ แต่จะถูกหลอมรวมหายเข้าไปในเนื้อดาวดวงนั้นเลยเหรอครับ กลายเป็นแค่ไอระเหยในพลาสมาของดาวดวงนั้นไปเลย
ถูกต้องค่ะ โลกเราจะกลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็นภายในดาวดวงนั้นเลย นี่คือสเกลที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ค่ะ มันใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึงวัตถุอะไรบนโลกได้
โห ขนลุกเลย แล้วอะไรที่ทำให้ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งมันสามารถขยายตัวใหญ่โตได้ขนาดนี้ครับ ปกติเราจะนึกว่าดาวยิ่งใหญ่ยิ่งทรงพลัง แบบว่ายังหนุ่มยังแน่น แต่กรณีนี้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกัน คือขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารของ UY Scuti เนี่ย มันกลับเป็นสัญญาณของความชราภาพค่ะ ไม่ใช่ความหนุ่มแน่นเลยแม้แต่น้อย ดาวดวงนี้คือสิ่งที่นักดาราศาสตร์เรียกว่า ดาวมหายักษ์แดงหรือ Red Supergiant ซึ่งเป็นสถานะในช่วงท้ายๆของชีวิตดาวฤกษ์ที่มีมวลมหาศาลค่ะ
เอาเหรอครับ ผมนึกว่ามันกำลังพีคๆซะอีก กลายเป็นว่านี่คือช่วงใกล้จบแล้ว มันสวนทางกับความรู้สึกมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มันสวนทางกับสัญชาตญาณของเรา แต่หลักการมันเป็นแบบนี้ค่ะ ตลอดชีวิตส่วนใหญ่ของดาวฤกษ์เนี่ย มันจะเผาผลาญไฮโดรเจนที่แกนกลาง ซึ่งมันจะสร้างพลังงานมหาศาลที่ดันออกมาสู้กับแรงโน้มถ่วง มันเลยรักษาสมดุลไว้ได้ แต่พอไฮโดรเจนที่แกนกลางเริ่มหมด ดาวมวลมากแบบนี้ จะเริ่มเผาธาตุที่หนักขึ้นในชั้นเปลือก ซึ่งสร้างพลังงานมากกว่าเดิมมหาศาลเลย แรงดันจากข้างในที่เพิ่มขึ้นนี่เองค่ะ ที่ผลักให้ชั้นนอกของดาวขยายตัวออกไปอย่างบ้าคลั่ง เหมือนลูกโป่งที่ถูกเป่าลมเข้าไปจนพองออกใหญ่โต ใหญ่แต่ไม่เสถียรค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพเลยครับ แล้วถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมัน หน้าตาของดาวดวงนี้จะเหมือนดวงอาทิตย์สีทองที่เราเห็นทุกวันไหมครับ หรือว่ามันจะต่างออกไปเลย
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือสีของนัน เนื่องจากอุณหภูมิพื้นผิวของดาวมหายักษ์แดงจะเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก มันเลยไม่ได้ส่องสว่างเป็นสีขาวอมเหลือง แต่จะให้แสงสีส้มแดง เหมือนถ่านร้อนๆก้อนยักษ์ และภาพที่เราจะเห็นก็คงไม่ใช่พื้นผิวเรียบๆนะคะ แต่เป็นภาพของมวลแก๊สร้อนขนาดมหึมาที่กำลังปั่นป่วนอย่างรุนแรง ที่เขาเปรียบเปรยกันว่าเหมือนทะเลลาวาที่กำลังเดือดปุดๆตลอดเวลาเลยค่ะ
ที่ว่าเหมือนทะเลลาวาเดือดปุดๆ นี่คือการเคลื่อนไหวของแก๊สร้อนที่ว่านี้เองสินะครับ ไม่ใช่ของเหลวจริง
ถูกต้องค่ะ มันคือกลุ่มแก๊สร้อนขนาดยักษ์ที่เคลื่อนที่จากข้างในออกมาสู่พื้นผิว แล้วก็เย็นตัวลง แล้วจมกลับเข้าไป วนไปวนมาเหมือนน้ำในหม้อที่กำลังเดือด แต่ลองจินตนาการว่าฟองเดือดแต่ละฟองนั้นอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราทั้งใบเสียอีก และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ดาวมหายักษ์ดังอย่าง UY Scuti มีความหนาแน่นต่ำมากนะคะ ถึงจะใหญ่แต่เนื้อในมันโปร่งกว่าดวงอาทิตย์เราเยอะมาก ถ้าเราสามารถตักเนื้อดาวชั้นนอกๆของมันมาได้ มันอาจจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศในห้องที่เราอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ
เหลือเชื่อจริง ๆ เป็นเหมือนกลุ่มหมอกร้อนขนาดยักษ์มากกว่าจะเป็นลูกบอลตันๆเสียนะครับ แล้วดาวที่มันใหญ่โตมโหฬารดูปั่นป่วนรุนแรงแถมยังเป็นดาวที่อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตแบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ไปได้ตลอดหรอครับ ชะตากรรมของมันจะเป็นยังไงต่อไป
ไม่ตลอดไปแน่นอนค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงจรชีวิตของดาวฤกษ์มวลมาก คือชีวิตของดาวพวกนี้มันเป็นแบบ live fast die young ค่ะ ดวงอาทิตย์ของเรามีอายุขัยประมาณหมื่นล้านปี ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว แต่ดาวอย่าง UY Scuti ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์เราหลายสิบเท่า จะเผาผลาญเชื้อเพลิงของมันหมดอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาแค่ไม่กี่ล้านปีเท่านั้นเอง ถือว่าอายุสั้นมากในทางดาราศาสตร์
แล้วพอเชื้อเพลิงหมดจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะค่อยๆ มอดดับไปเฉยๆ หรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ การตายของมันคือการแสดงครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล เมื่อเชื้อเพลิงในแกนกลางหมดลงอย่างสมบูรณ์จริง ๆ จะไม่มีแรงดันจากภายในไปสู้กับแรงโน้มถ่วงมหาศาลของตัวมันเองอีกต่อไป คราวนี้ล่ะค่ะ แกนกลางของดาวจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง ในเวลาแค่เสี้ยววินาที การยุบตัวอย่างฉับพลันนี้จะสร้างคลื่นกระแทกหรือ shock wave มหาศาลที่จะวิ่งสวนกลับออกมา ผลักดันให้เปลือกดาวชั้นนอกทั้งหมด ระเบิดกระจายออกไปสู่อวกาศ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวา ผมเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆ ความรุนแรงของการระเบิดนี่มันขนาดไหนครับ
ลองจินตนาการแบบนี้นะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆ ของการระเบิด ดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวดวงนี้ จะส่องสว่างได้มากกว่าดาวฤกษ์ทั้งหมดในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรารวมกัน
ทั้งกาแล็กซี่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือสว่างกว่าดาวฤกษ์อีกแสนล้านดวงรวมกันในชั่วพริบตา พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาในไม่กี่วินาที อาจจะมากกว่าพลังงานทั้งหมดที่ดวงอาทิตย์ของเราจะผลิตได้ตลอดชีวิตหมื่นล้านปีของมันเสียอีก
อ่าฮะ แล้วถ้าสมมติว่า UY Scuti มันระเบิดในคืนนี้เลย เราที่อยู่บนโลกจะเห็นอะไรบนท้องฟ้าครับ ทั้งที่มันอยู่ห่างออกไปตั้ง 9,500 ปีแสง
ถ้ามันระเบิดในวันนี้ แสงจากการระเบิดจะยังเดินทางมาไม่ถึงเราค่ะ เราต้องรออีก 9,500 ปี แต่ถ้าสมมติว่ามันระเบิดไปแล้วเมื่อ 9,500 ปีก่อน และแสงนั้นกำลังจะเดินทางมาถึงเราในคืนนี้พอดี เราจะได้เห็นดาวดวงใหม่ที่สว่างไสวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเลยค่ะ มันจะสว่างมากจนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน และจะสว่างอยู่อย่างนั้นนานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ก่อนจะค่อยๆ จางหายไป มันจะเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยทีเดียวค่ะ
ฟังดูแล้วน่าทึ่งมากครับ เหมือนดอกไม้ไฟครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วหลังจากระเบิดไปซากของมันกลายเป็นอะไรครับ ทุกอย่างจบสิ้นแค่นั้นเลยหรือเปล่า
และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดวนกลับมาที่คำถามแรกของเราค่ะ การระเบิดครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ตลอดชีวิตของดาวฤกษ์มวลมาก มันได้ ปรุงธาตุที่หนักกว่าไฮโดรเจนและฮีเลียมขึ้นมาในใจกลางของมัน มันสร้างคาร์บอน สร้างออกซิเจน ไปจนถึงธาตุเหล็ก
เดี๋ยวสิครับ ธาตุพวกนี้มันคือธาตุเดียวกันกับที่ประกอบขึ้นมาเป็นโลกของเรา เป็นร่างกายของเราเลยนี่นา
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด การระเบิดซูเปอร์โนวาไม่ได้แค่ทำลายดาวฤกษ์ดวงเก่า แต่มันทำหน้าที่เหมือนผู้หว่านเมล็ดพันธุ์ มันจะโปรยปรายธาตุหนักที่มันสร้างขึ้นมาทั้งหมดนี้ กระจายออกไปสู่อวกาศอันว่างเปล่า ธาตุเหล่านี้จะล่องลอยไปรวมตัวกับกลุ่มแก๊สและฝุ่นอื่น ๆ กลายเป็นวัตถุดิบตั้งต้น หรือที่เรียกว่าเนบิวลารุ่นใหม่
แล้วเนบิวลารุ่นใหม่นี้ก็จะก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อไป
ใช่ค่ะ ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นใหม่ที่เกิดจากซากของดาวรุ่นก่อน จะมีองค์ประกอบที่ซับซ้อนกว่าเดิม มันไม่ได้มีแค่ไฮโดรเจนกับฮีเลียมอีกต่อไปแล้ว แต่มีทั้งคาร์บอน ออกซิเจน ซิลิคอน และเหล็กปะปนอยู่ด้วย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ระบบสุริยะของเราสามารถก่อกำเนิดดาวเคราะห์หินอย่างโลกขึ้นมาได้ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมบนโลกจึงมีธาตุหนักมากมาย ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตอย่างที่เรารู้จักกัน
โอ้โห มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ คือเหล็กในเลือดของเรา คาร์บอนในเซลล์ทุกเซลล์ของเราจริง ๆ แล้ว มันเคยถูกหลอมขึ้นในใจกลางของดาวฤกษ์มวลมากสักดวงหนึ่ง ที่ตายไปแล้วด้วยการระเบิดแบบซูเปอร์โนวาเมื่อหลายพันล้านปีก่อน เราทุกคนคือเศษเสี้ยวของดาวฤกษ์
ในทางวิทยาศาสตร์แล้วใช่ค่ะ เราคือเถ้าธุลีจากดวงดาวหรือ Stardust อย่างแท้จริง วงจรชีวิตและความตายของดาวฤกษ์อย่าง UY Scuti คือสิ่งที่ทำให้การมีอยู่ของเราเป็นไปได้ มันคือการเชื่อมโยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างตัวเรากับจักรวาล
พอคิดแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ จากตอนแรกที่เรามองโลกแล้วรู้สึกว่าเราเป็นแค่ฝุ่นผงเมื่อเทียบกับความใหญ่โตของ UY Scuti แต่พอฟังเรื่องราวทั้งหมด มันกลายเป็นว่าความยิ่งใหญ่ของมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกต้อยต่ำ แต่กลับทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยซ้ำไป
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือข้อคิดเชิงปรัชญาที่สวยงามที่สุดที่ได้จากดาราศาสตร์ ในขณะที่ละครฉากใหญ่ของ UY Scuti กำลังจะปิดฉากลง ในอีกมุมหนึ่งของจักรวาล เศษซากจากการระเบิดของดาวฤกษ์ดวงอื่นเมื่ออดีตกาลได้มารวมตัวกันเป็นโลกของเรา และก่อกำเนิดเป็นชีวิต เป็นพวกเราที่กำลังนั่งคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่ มันคือละครคนละฉาก คนละสเกล แต่มาจากบทละครเรื่องเดียวกันค่ะ
แล้วคุณค่าของโลกเราในมุมมองนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ขนาด แต่อยู่ที่ความซับซ้อนและชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นมาบนดาวเคราะห์ดวงเล็ก ๆ ดวงนี้สินะครับ
แน่นอนค่ะ ในความเว่งว้างอันมหาศาลของอวกาศ การมีอยู่ของชีวิตไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม คือสิ่งที่พิเศษและเปราะบางอย่างยิ่ง การที่เราได้ตระหนักว่าบ้านของเราเป็นเพียงจุดสีน้ำเงินเล็กๆ ที่ลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันควรจะทำให้เราเห็นคุณค่า และหันมาดูแลรักษามันให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะนี่คือบ้านเพียงหลังเดียวที่เรามี ซึ่งถือกำเนิดมาจากวงจรชีวิตและความตายอันยิ่งใหญ่ของดวงดาว
เป็นการเดินทางทางความคิดที่น่าทึ่งมากครับ จากการพยายามทำความเข้าใจขนาดที่เกินจินตนาการของ UY Scuti ไปสู่การเรียนรู้วงจรชีวิตของมัน และสุดท้ายก็วนกลับมาสู่การค้นพบความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างตัวเรากับจักรวาล มันทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน
ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อเรื่องราวบอกเราว่า เราคือมรดกที่เกิดจากซากของดาวฤกษ์รุ่นก่อน แล้วในอนาคตอันไกลโพ้นอีกราว 5,000 ล้านปีข้างหน้า เมื่อดวงอาทิตย์ของเราเดินทางมาถึงจุดจบของมันบ้าง แม้มันอาจจะไม่ได้จบลงด้วยซูเปอร์โนวาที่ยิ่งใหญ่เท่า UY Scuti ก็ตาม แต่เถ้าธุลีที่เหลืออยู่ของมันจะล่องลอยไปในอวกาศ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชีวิตรูปแบบใดขึ้นมาได้บ้างในที่แห่งใดแห่งหนึ่งของกาแล็กซี การมองว่าจุดจบของสิ่งหนึ่ง คือจุดเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่งในสเกลของจักรวาลแบบนี้ บางทีมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อชีวิต ความตาย และความหมายของการมีอยู่ของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ